บุญเกียรติ วงค์ษาแจ่ม ผู้รักษาประตูสุดหล่อคนใหม่ของทีมชาติไทย บุญเกียรติ วงค์ษาแจ่มได้ติดทีมชาติไทยครั้งแรกในวัย 29 ปี เส้นทางลูกหนังของบุญเกียรติ เขามีฉัตรชัย บุตรพรหมเป็นไอดอล เริ่มต้นอาชีพที่อาร์มี่ยูไนเต็ด แล้วก็ยังค้าแข้งกับสุพรรณบุรีเอฟซี ปตท.ระยอง บีจี ปทุมยูไนเต็ด ราชนาวีเอฟซี และสโมสรปัจจุบันคืออุทัยธานีเอฟซี แจ้งเกิดครั้งแรกตอนอยู่ราชนาวีเอฟซี แล้วพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นมือหนึ่งของอุทัยธานีเอฟซีได้สำเร็จ สถิติในฤดูกาลนี้ บุญเกียรติเก็บคลีนชีทได้แล้ว 3 นัด ป้องกันประตู 47 ครั้ง ชกบอลทิ้ง 21 หน ส่วนเหตุผลที่อิชิอิเรียกตัวคือ ความสามารถเฉพาะตัว ร่างกาย และการมีส่วนร่วมกับทีม ก็ต้องดูกันครับว่าบุญเกียรติจะมีโอกาสลงเล่นใน 2 เกมที่เจอกับเกาหลีใต้หรือไม่